สำหรับคนที่อยากจะเติมเกมราคาถูกๆสำหรับเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยครับผม Elasticshop นะครับซึ่งร้านเติมเกมร้านนี้สะดวกปลอดภัยแล้วก็บริการดีแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกลัวโดนโกงครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะแพ็คจะขึ้นตามนี้เลยนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมแต่ราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงนะครับแล้วแต่นะครับผมขอทักมาก่อนละกันนะครับผมว่าอยากได้แพ็คไหนเดี๋ยวทางร้านจะจัดให้แบบเร็วๆว่องไวแน่นอนนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลย กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม DemonSlayer กันในเซิร์ฟ Global กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมมีคนทักผมมาอีกแล้วนะครับผมก็คือรุ่นน้องนะครับบอกว่าเลือกของอะไรดีนะครับผม ซึ่งของอันเนี้ยผมกล้าพูดได้เลยนะครับผมจะไม่ทำคลิปแล้วผมกะจะทำหลายรอบแล้วแต่มันรู้สึกว่ามันควรทำตั้งนานแล้วนะครับผมแต่ผมไม่ได้ทำไงเลยไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะทันสำหรับเพื่อนๆหรือเปล่าละกันนะครับผมแต่เดี๋ยวเราจะมาแชร์แล้วก็แบ่งปันละกันนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้คืออะไรคือการที่เราตีบอสนะครับผมสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับขออนุญาตบอกก่อนกิจกรรมนี้นะครับผมมีเวลาทั้งหมด3วันให้เราตีบอสซึ่งบอสนะครับมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับอย่างเช่นตอนนี้เป็นอาคาสะนะครับวันต่อมาจะเป็นตัวละครกิยูก็ได้หรือจะเป็นตัวละครอุซุยก็ได้มันก็จะผัดไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งการเล่นก็ง่ายมากๆครับวันหนึ่งนะครับผมสามารถต่อสู้ได้3ครั้งต่อวันและถ้าเราฆ่าบอสได้เนี่ยผมเราจะได้เหรียญตามนี้เลยนะครับผมเห็นไหมซึ่งเลือดบอสนะครับผมก็จะมีถึง 100% นะครับผมแต่ถ้าเราตีบอสตายปั๊บนะครับเหรียญแบบจุกๆของเราก็จะได้รับคือ5เหรียญทอง10เหรียญเงินนะครับผมที่เราจะได้รับนะครับถ้าเป็นสายฟรีนะครับผมตีได้3รอบต่อวันแต่ถ้าเป็นสาย VIP 1นะครับผมสามารถซื้อรอบได้เพิ่ม3รอบเท่ากับว่าได้6ครั้งต่อวันนะครับซึ่งสำหรับผมนะครับถามว่าควรซื้อไหมควรซื้ออย่างยิ่งครับผมควรซื้อให้ครบ limit ของตัวเองนะครับผมเท่ากับว่าได้6รอบต่อวันนะฮะ ซึ่งประเด็นหลักของเราคืออะไรนะครับผมก็คือนี่เลยนะครับผมตรงนี้นะครับสำหรับการที่เรานะฮะแลกของอะไรดีในหน้านี้นะครับผมซึ่งทุกคนอ่ะเล่นตั้งแต่เกมเปิดนะครับเพื่อนๆก็จะตีบอสตายอยู่แล้วนะครับผมเท่ากับว่าเราจะได้5เหรียญนะครับขออนุญาตบวกตรงนี้ไปเลยละกันนะครับสายฟรีนะครับผมคำนวณมาให้แล้วนะครับจะได้ทั้งหมด90เหรียญเงินนะครับผมแล้วก็เหรียญทองได้ผม45เหรียญนะครับ ซึ่งถามว่าตอนนี้แลกอะไรได้นะครับผมสำหรับผมก็ยังไม่ค่อยมีอะไรแจ่มๆเลยนะครับผมสำหรับเหรียญทองนะครับมีแค่45เหรียญเองแต่สำหรับผมนะครับผมก็แนะนำว่าถ้าจะแลกเลยนะครับผมก็จะเป็นนี่ครับผม หินตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับในช่วงต้นเกม late game นี่คือจำเป็นหมดอยู่แล้วนะครับผมถ้าไม่รู้จะแลกอะไรก็แลกตรงนี้เลยนะครับอย่างที่2นะครับผมถ้าเป็นเหรียญทองเพิ่มขึ้นมานะครับเหรียญทองสำหรับผมนะครับถ้าเพื่อนๆจะแลกนะครับผมก็นำว่าแลกอันนี้นะครับผมน้ำยานะครับและรวมถึงครับผมเอามาแลกตั๋วสุ่มนะครับผมอันนี้นะครับก็อีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยซึ่งน้ำยานี้ทำอะไรได้เดี๋ยวเราพาไปดูเลย ซึ่งน้ำยานะครับผมมันก็จะเป็นการที่อัพอาวุธประจำตัวละครให้กับเราได้ ซึ่งถ้าเริ่มแรกมานะครับผมก็ไม่ต้องไปหวังสีทองแล้วก็สีแดงนะครับผมเอาแค่สีม่วงพอนะครับผมไม่ต้องไปเอาอะไรเยอะแยะนะครับเอาแค่สีม่วงก่อนนะครับในช่วงต้นเกมนะครับอะไรประมาณนั้นเลย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมแนะนำแล้วกันนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยก็อาจจะเอานี่ครับผมอันนี้คือเซิร์ฟ global มีแต่เซิร์ฟจีนไม่มีครับผมก็คือการที่เอาเหรียญทองมาแลกเป็นเหรียญเงินได้หรือว่าจะเอาเหรียญเงินมาแลกเป็นเหรียญทองได้ เพื่อนๆก็สามารถแลกเพิ่มเข้าไปเพื่อจะเอาอันนี้เพิ่มขึ้นก็ได้ หรือว่าอาจจะเอาตั๋วสุ่มเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับผมอะไรประมาณนั้น ซึ่งนี้จะเป็นสายฟรีนะครับ ก็จะมีของประมาณนี้อะไรที่ผมแนะนำนะฮะ ต่อไปผมเราคุยถึงสายเติมกันบ้างสาย VIP 1นะครับ ซึ่งสำหรับผมนะครับกิจกรรมเนี่ยโคตรบังคับเติมเลยเพราะอะไรครับ เพราะว่ามันจะได้สิ่งที่ดีมากๆนะครับ ซึ่งถ้าเราเป็นสายเติมไปแล้วเนี่ย limit ของเราคือ 180 เลยนะครับผมคือได้เยอะมากๆนะครับผมสำหรับเหรียญเงินนะครับ และพอเป็นเหรียญทองคือ 90 เลยนะครับผมโอ้โหอันนี้ยังไม่นับการแลกนะครับผมต้องบอกไปก่อนยังไม่นับการแลกนะครับ ซึ่งของที่ผมมีหลักๆเลยในสายตาผมนะตอนนี้นะครับแบบรางวัลใหญ่ๆนะครับผม ก็คือนี่ครับผมอาหารครับและอะไรอีกครับผมคือนี่เลย ตรงนี้ครับผมชิ้นส่วนอสูรครับผมของดีบอกต่อครับอันนี้นะฮะซึ่งผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับไม่ต้องไปหวังตัวละครอสูรหรือว่าตัวละครมนุษย์นะครับผมมันไม่มีโอกาสได้อยู่แล้วนะครับต้องพูดเลยละกันนะฮะเพราะว่าเหรียญมันจะไม่ถึง limit อยู่ของมันนะครับผมเนี่ยมันไม่ได้แน่นอนนะครับ500เหรียญตรงเนี้ยซึ่งมันเอามาทำไมก็คือการเติมเงินนั่นแหละนะครับผมมันก็จะบังคับเติมตรงนี้นะครับผมสำหรับคนที่อยากจะได้เหรียญทองเพิ่มนะครับฮะเราเลยขออนุญาตปัดตกมันไปก่อนละกันสบายตรงนั้นละกันนะฮะแล้วเราก็จะมาโฟกัสแค่2อย่างนะครับคืออาหารนะครับผมกับไอ้นี่นะครับผมซึ่งอาหารเนี่ยมันดีอยู่แล้วครับผมทุกคนจะนิยมมากๆนะครับแต่ส่วนตัวสำหรับผมนะครับอันนี้คือความคิดเห็นของผมล้วนๆเลยนะฮะผมนะฮะก็จะเอามาแลกอันนี้ครับผม <laughs> อันนี้ครับชิ้นส่วนตัวละครครับผมซึ่งชิ้นส่วนตัวละครอสูรตรงนี้ถ้าครบ50เศษนะครับผมมันจะแลกนะครับถ้าผมมาเล่นเซิร์ฟจีนมาเนี่ย ผมสุ่มอันเนี้ยได้ตัวละคร SSR ตลอดนะครับผมก็เลยจะแนะนำตรงนี้มากๆนะครับสำหรับพวกสายเติมน้อยละกันนะครับฮะซึ่งสายแบบเติมหนักๆนะครับผมก็แนะนำเป็นอาหารกับไอ้พวกค้อนนี้มันก็คุ้มอยู่แล้วนะครับผม แต่ถ้าเป็นสายเติมน้อยแบบผมเนี่ยผมก็แนะนำว่าสำหรับชิ้นส่วนตัวละครอันนี้ก็จำเป็นเหมือนกันนะครับทำให้เรานะครับผมมีโอกาสได้อสูรมากกว่าคนอื่นในนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะครับผมอะไรประมาณนั้นซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ความคิดเห็นของคนล้วนๆเลยละกันนะครับว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนละกันนะครับแต่ของที่ผมจะแนะนำสำหรับพวกสายเติมแบบต้นๆนะครับผมก็จะเป็นพวกนี่ครับผมปลาทูน่านี้นะครับผมอาหารนะครับแซลมอนรวมถึงนี่ครับผมชิ้นส่วนตัวละครนะครับและอีกกรณีหนึ่งนะครับผมก็อาจจะเอาของที่เราขาดก็ได้นะครับผมอย่างเช่นอันนี้ครับผมอันนี้เราอาจจะขาดแล้วก็เอานี้เข้าไปได้ ประยุกต์เข้าไปได้ เราขาดค้อนแล้วก็เอาค้อนเข้าไปได้เราขาดน้ำยาแล้วก็น้ำยาเข้าไปได้นะครับผมแต่รางวัลหลักๆของผมเนี่ยผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นอาหารนะดีสุดแล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมก็นี่ครับผม ชิ้นส่วนอสูรครับซึ่งถ้าให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งผมก็จะเลือกชิ้นส่วนอสูรอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่คนละกันนะครับว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนก็เลือกเอาเลยละกันนะฮะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นคลิปการแนะนำละกันนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถปรับใช้กันได้ละกันนะครับผมไม่จำเป็นต้องทำตามผม 100% ก็ได้นะครับผมเห็นไหมเพียงเราตีบอสนะครับผมเราก็สามารถได้รับของแล้วซึ่งบอสนะครับผมก็จะมีให้เราทั้งหมด10 turn ละกันนะครับเรายังไม่ได้พูดถึงตรงนี้เนาะโอเคซึ่งบอสอะถ้าเพื่อนๆเล่นแต่เกมเปิดนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยยังไงก็เกิน limit ตัวเองอยู่แล้วนะครับผมยังไงเพื่อนๆก็ได้เหรียญตามที่มันกำหนดอยู่แล้ว5เหรียญทอง10เหรียญเงินอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องไปกังวลนะครับว่าจะได้ของไม่ดีนะครับถ้าเพื่อนๆแบบไม่ได้สายดองจริงอันนั้นก็อีกกรณีหนึ่งถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลาเล่นนะครับก็อีกกรณีหนึ่งละกันนะฮะโอเคซึ่งเดี๋ยวผมพามาดูของสำหรับในการแลกของเซิร์ฟจีนบ้างละกันนะครับซึ่งผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับอันนี้กันดราม่าละกันนะฮะอันนี้แค่พามาแนะนำสำหรับการแลกของในเซิร์ฟจีนนะครับผมไม่ใช่แบบว่ามาบอกเอ้ยนี่ถูกกว่านี่ถูกกว่าไม่ใช่นะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับผมเซิร์ฟจีนกับเซิร์ฟ global มันต่างเซิร์ฟกันนะครับผมของอาจจะมีราคาแตกต่างกันไปนะครับผมการมาตัวละครก็อาจจะแตกต่างกันออกไปด้วยนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะฮะกันไว้ก่อนละกันนะครับผมเผื่อมีดราม่าโอเคซึ่งเหรียญจะได้เท่าๆกันอยู่แล้วผมคือ90เหรียญทองนะครับผมแล้วก็180เหรียญเงินนะครับก็จะมีอย่างที่บอกไปนะครับผมก็นี่เลยนะครับผมนี่แซลมอนนะครับผมรวมถึงที่เพิ่มเข้ามานะครับผมก็จะเป็นตั๋วสุ่มละกันนะครับผมแค่นั้นเลยนะฮะที่จะมีเพิ่มแทรกซอดเข้ามารวมถึงนะฮะก็จะเป็นชิ้นส่วนอสูรนะครับที่ผมจะแลกทุกๆกิจกรรมเลยตอนนี้ผมมี30เศษแล้วเห็นปะครับผมก็จะแลกตลอดนะครับเพราะว่าอะไรนะครับผมเพราะเซิร์ฟจีนจะดีกว่าเซิร์ฟ global ตรงนี้ครับผมมาสามารถแลกได้2อย่างเลยนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ที่เซิร์ฟจีนไม่มีแต่เซิร์ฟ global มีนะครับคือการที่เราสามารถเอาเหรียญแลกเหรียญได้นะวันนี้ผมอยากให้มีในเซิร์ฟจีนมากๆเลยถ้ามีเหรียญแลกเหรียญนะผมบอกเลยว่าจะแจ่มมากๆเลยนะครับผมจะแลกอันนี้มาเก็บไว้สักหน่อยละกันนะครับและรวมถึงนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าเหรียญนะครับไม่สามารถดองได้นะผมใช้แค่กิจกรรมนั้นกิจกรรมเดียวนะครับผมไม่สามารถดองข้ามกิจกรรมได้นะฮะอันนี้กันไว้ก่อนเลยนะครับผมซึ่งก็มีประมาณนี้แหละครับผมถ้ามีอะไรอีกหรือว่ามีข่าวสารอะไรก็เดี๋ยวจะมาชี้แจงให้อีกละกันนะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอคนละ1ไลค์ละกันนะครับผม1 Subscribe ด้วยละกันนะครับผมและเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.